นี่ นี่นะฮะท่านผู้ชมนี่เขาขึ้นมาให้เห็นนี่เลย เราไม่ได้ไปทำอะไรนะไม่รู้เห็นปะ ใช้มือถือถ่ายไปเลยครับเนี่ย นี่เป็นวัดกุด วัดกุดแห่นะ ที่มาส่องเลขกันเนี่ย นี่เป็น จระเข้ที่เป็นหิน โอ้นี่เขาก่อสร้าง เสร็จแล้ว หลังคาลงสีลงรัก ช่างเขาขึ้นไปทำ กำลังก่อสร้างอันนี้เป็นเข้ที่อยู่ที่นี่ครับ ท่านผู้ชมเห็นยังครับที่เข้ามาใหม่ นะ เห็นแล้วล่ะ นะคงเห็นพร้อมกัน ถ้าไม่เห็นพร้อมกันก็ไม่เห็น นี่ครับไอ้เข้ที่วัดกุดแห่นะฮะที่เขากำลังสร้าง บูรณะวัดทั้งหมดเลย นะครับ นี่ครับวัดกุดแห่จะเป็น บรรยากาศอย่างนี้นะท่านผู้ชม ที่เห็นเมื่อกี้คือสามเจ็ดนะ เออผมเห็นสามเจ็ด ไม่รู้คนอื่นเห็นยังไงไม่รู้ละ สามเจ็ดครับที่วัดกุดแห่งวดนี้ อันนี้ก็เป็นตา กุดแห่จริงนะไม่ได้ล้อเล่นนะผู้ชมดูนี่นี่วัดกุดแห่ นะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นรูปปั้นรูปเหมือนหลวงพ่อพิบูล ตรงนี้เดินมาไม่ได้มันแฉะ นะ ครับไปไม่ได้ นี่คือเขากำลังก่อสร้างทั้งวัดเลย นะครับจะมีรูปหลวงปู่อยู่ นะครับ หลวงปู่ก็อยู่ด้านนู้น นะครับ ส่วนจระเข้เนี่ยต้นไม้เยอะ ต้นไม้เย็นสดชื่นที่ ตรงนี้แหละครับที่สององค์ที่ เห็น ดูเลขกัน นะเราต้องต้องขอเองขูดเองก็ได้ จะบอกว่าให้ขอเองขูดเอง ที่หินนี่แหละหลวงพ่อท่านว่า เอาตรงไหนเนาะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะครับท่านผู้ชมกดติดตามไว้นะครับจะได้เลขเลขเปลี่ยนจะได้รู้ด้วย ที่มีเลข เด็ดๆดังๆ